สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้นะครับผมมีเมนูที่เขาดังกันมากใน TikTok หรือในโลกโซเชียลนะครับผมแต่เขาดังจนเขาเลิกคิดละแต่วันนี้ผมจะลองมาทำกินดูครับว่ามันจะอร่อยจริงๆหรือเปล่าที่เพื่อนๆเขาพูดกันนะครับผมมาเลยครับเดี๋ยวถ้วยนะครับผมวัตถุดิบของเรามีวันนี้มีไข่กุ้งผักขมนะครับผมน้ำพริกนรกนะครับแล้วก็ข้าวนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนใส่ข้าวลงไปเลยนะครับแล้วก็ผักขมอบชีสร้อนๆเลยนะครับนี่เทลงไปเลยนะครับเทลงไปเทลงไปเลยครับผักขมอบชีสเทลงไปแล้วก็ไข่กุ้งครับผมไข่กุ้งปึ๊บเจาะยากนิดนึงเราเลียวๆเลยนะครับผมไข่กุ้งเทลงไปเลยครับสีสันฉูดฉาดมากอืมขอชิมจักหน่อยครับผมแล้วก็น้ำพริกนรกหมดเลยอย่าเสียดายทุกคนน่าทานไหมครับเดี๋ยวเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแต่เสียดายนะครับวันนี้สาหร่ายแผ่นเราลืมซื้อคิดว่าที่บ้านมีไม่เป็นไรครับอืมที่สุดของความยืดยาดข้าวห่อขยำคลุกคลุกคลุกเข้าไปครับทุกคนแล้วก็ทีเด็ดของเรานะครับเรียวๆกันไปเลยอึ๊บไม่มีการเตรียมอะไรนะครับผมโรยลงไปเลยสาหร่ายอือหือนี่ครับทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆ สูตรนี้ถือว่าผ่าน ผ่านเลยอร่อยอ่ะ อร่อยเลย ชีสยืดๆ ไปล้างผักมาครับทุกคน ผักสลัด ถ้ามันกินคู่กับผัก มันจะอร่อยมากครับ อร่อยมาก อร่อยแบบจะโกน ทำไมเพิ่งจำตามเขาเนี่ย มีความกรึบของไข่กุ้ง ความหอมของสาหร่าย ความนัวของชีส อร่อย ไปกินตาม ไปทำตามเขา กินคู่กับผักสลัดเข้ากัน เข้ากัน สาหร่าย ไม่ต้องห่อ ไม่ต้องซื้อแบบเป็นแผ่นเป็นห่อก็ได้นะครับ ซื้อแบบสาหร่ายโรยข้าวกินอย่างเงี้ย อื้อหือ อร่อย ผักดี กรอบ อร่อยแบบ อร่อยมาก อือหือ เต็มคำ โคตรดี ครับผมเพื่อน เดี๋ยวคลิปเราจะยาวเกินไปนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามแสบพาเพลินด้วยนะครับผม ผมจะพยายามมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนาน ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย